สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนเด้อจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะ ตามเคย มื้อนี้แม่ตูนมาทำงาน เพิ่งจะลงงานได้แค่ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่แหละ ฝนก็เลยตกลงมา แม่ตูนก็เลยหยุดพัก ก็ได้เวลาโอกาสสักหน่อย ถ่ายบรรยากาศตามสายฝนเนาะพี่น้อง หญ้าแม่ตูนมาตัดทางพี้ก็ลอยหนองทางตาย ที่เขียวๆ น่ะ ยังบ่ได้ตัดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ จะถ่ายให้ดู งานแม่ตูน ฝนตก อันนี้ประตูทางเข้าพี่น้อง ที่เขียวๆ น่ะ ซีกน่ะยังไม่ตัด ตัดแต่ซีกนี่ มื้อนี้ให้น้องหลานมาถอนช่วยมื้อนี้ สามพ่อแม่ลูกแล้วก็ป้าอีกคนหนึ่ง เพิ่นอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ เพิ่นก็เลยอยากช่วยกันค่ะพี่น้องจ้า ดู หันมาอยู่ใกล้ๆ กับบ้านป้าเพิ่นคือ ไปถอนหญ้าช่วยนะพี่น้อง จะได้ให้มาดูเตาถ่านด้วยนะพี่น้องจ๋า นี่มีเตาถ่านแบบโบราณจ้ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องดูดินะ ว่าอีหยังอันนี้นะ โอ่งโมงอันนี้ ดูดิ <laughs> แม่ตูนจะให้พี่น้อง พาพี่น้องมาดูนี่ อันนี้คือแม่นหยัง ทายกันดู <laughs> บางท่านอาจจะรู้จักเนาะพี่น้องเนาะ แต่บางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าอะไร ว่าเป็นเหมือนจอมปลวก ก็ไม่ใช่เด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นที่ว่าเขาเอาดินมาทำเหมือนโพนปลวกนะพี่น้อง ข้างในนี่มันจะเป็นอันนั้นนะ มีของประหลาดมาเปะมาให้ดูพี่น้อง <laughs> แบบโบราณโบราณเพิ่นทำกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่ตูนหาทำบ่เป็นแบบนี้นะ ถ้าแบบเอาฟืนมากอง แล้วก็เอาอันขี้เลื่อยมาใส่น่ะ แม่ตูนทำได้อยู่แบบนั้น ถ้าเป็นเอาดินแบบนี้น่ะ แม่ตูนทำบ่เป็นจ้ะพี่น้องจ้า แต่เพิ่นเฮ็ดดีนะ ขายดีอีกเรื่อย เขาเรียกว่าถ่านเตาอบค่ะพี่น้องจ้า เนี่ย มีสองเตา อันนู้นก็ใช้ แต่ตัวนั้นเขาไม่ได้ค่อยใช้เท่าไหร่ เขาจะใช้เวลายามฝนไม่ตก ตอนที่ฝนไม่ตกฤดูแดด เพราะว่าถ้าใช้ตอนนั้นก็มันอาจจะเปียกเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เลยนำมาใช้แบบนี้ก่อน อันนี้สุดแล้วนะพี่น้อง อันนี้นะสุดแล้ว เดี๋ยวจะพี่น้องไปดูใกล้ๆ เป็นดิน โอ้ อุ่นๆ อยู่นะพี่น้องนี่ อุ่นหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเย็นแล้ว เขาปิดมาได้ 4-5 วันแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะขวัดแล้วเนี่ย ตรงที่ขวัดก็อยู่ข้างหน้านะพี่น้องนี่ เป็นมุมเล็กๆ นี่ นี่ ตรงนี้แหละ นี่จะถ่ายพี่น้องดู คักบ่พี่น้องวะ <laughs> เขาก็มุงหลังคาให้ด้วยนะ มุงหลังคาเป็นผ้ายาง ผ้า PE สีดำ มุงหลังคาให้ ถ้างั้นฝนตกมันก็จะเปียก นี่ แล้วก็โอบด้วยดิน ดินเหนียวๆ พี่น้องจ๋า แล้วก็มีกะละมังที่ว่าเพิ่นเอามาผสมดินให้เหนียว แล้วก็เพิ่นก็อันนั้น นี่รอบข้าง จะทำแบบนี้แหละจ้ะ อันนี้ฟืนเพิ่นก็อยู่ข้างนอก นี่กองฟืนเพิ่นเอาไว้ เพิ่นก็มีปลูกสวนครัวไว้กินอีกในรอบๆ บ้านเพิ่นจ้ะพี่น้องจ๋า มีครบเครื่อง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด ต้นกล้วยอ้อย เนี่ย มีหมดทุกอย่าง บ้านเพิ่นก็ แล้วก็หันมาดูอีกบรรยากาศของเฮา เนี่ย ฝนก็ใกล้จะหยุดแล้ว กำลังโปรยนิดๆ เดี๋ยวก็จะได้ออกไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะ ดูพ่อสุขเพิ่นก็นั่งเอาปังข้างหน้า เพิ่นก็น้องหล่า <laughs> เรามาพักอยู่บ้านป้าเพิ่น ป้าเพิ่นก็ทำงานด้วยกันนี่แหละพี่น้อง หันมาอีก ให้พี่น้องดูอีกสักนิด เพราะว่าบางท่านอาจจะสนใจเนาะ ถ้าบางท่านเพิ่นเห็นแล้วก็บ่เป็นหยังเด้อ ผ่าน ถ้าบางท่านที่บ่เคยเห็นว่าเตาถ่านอบทำด้วยดินจ้ะพี่น้องจ๋า แบบนี้แหละ แต่หนูยังไม่เคยเห็นเขาว่านี่ <coughs> แต่ว่าแม่ตู้นั้นเห็นอยู่ แต่หาเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย นั่นมาอีกแล้ว เสียงฝนนั่นดัง ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเสียงฝนดังแฮงค่ะ แต่ได้แต่อยากถ่ายพี่น้องเบิ่ง <laughs> บรรยากาศผ่านสายฝนทำงานจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ขวัดเด้อพี่น้อง ขวัดแล้วก็เป็นก้อนเป็นแท่งเป็นแท่ง แล้วเพิ่นก็จะกรอกใส่ถุงไปขาย ถุง 200 200 กระสอบ 200 200 จ้ะพี่น้อง นี่เด้กระสอบ กระสอบแบบนี้แหละเพิ่นขายนะนี่ 200 แบบนี้แหละ แต่ยังไม่เต็มอันนี้นะ สอบตัวเพิ่น ตัวก่อนเพิ่นอันนี้นะ <coughs> อันนี้ก็ถังกะละมัง อันนี้ก็เป็นที่เพิ่นผสมดิน ขุดที่จะทำปิดรูจ้ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อ พักผ่อนดู หยุดฝนตกนี่แหละ จะออกเฮ็ดงาน ก็เลยได้โอกาสสักนิดสักหน่อยค่ะพี่น้อง บรรยากาศสายฝนจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ พบกันคลิปหน้าเนาะ บ่มีหยัง แม่ตุ่นคนทำงานก็คือเดิมๆ ก็ทำงานนี่แหละที่ให้ดูจ้ะ โอเค ขอบคุณค่ะ